ก็กราบสวัสดีท่านทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาวิเคราะห์นะครับผมตัวละคร UR บวก meta ตัวต่อไปนะครับผมนี่ มาวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์กันแบบเชิงลึกเลยนะครับตามสไตล์ของคนที่เล่นเกมนี้แบบเบิ่มๆเข้าเส้นเติมเป็นแสนจริงๆนะครับผม <laughs> วิเคราะห์แบบมีหลักเหตุผลนะครับไม่ได้กาวเป็นวันๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันแบบเชิงลึกเลยนะครับว่าโอเคตัวละคร meta ตัวต่อไปมันจะเป็นตัวอะไรสายอะไรครับและเหตุผลที่เรามาพูดคุยกันไปในวันนี้นะครับทำไมมันถึงจะเป็นตัวนั้นนะครับแต่ก่อนเริ่มกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกนี่เลยครับผม CookieLand Shop นะครับเติมถูกตัวไวเติมปลอดภัยแน่นอนนะครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับใครที่อยากหาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคเพื่อนๆนะครับอย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่าโอเคเดี๋ยวมันจะมีตัวละครใหม่มาใกล้ๆแล้วนะครับในเดือนหน้านะซึ่งมันก็เหลืออีกประมาณครึ่งเดือนเท่านั้นนะปกติตัวละคร leak ครับถ้ามีหลุดมาในเซิร์ฟ test ก่อนเนี่ยในรอบเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดมาในวันที่สามสิบหรือว่าสามสิบเอ็ดเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าไม่ใช่สามสิบเอ็ดเออสามสิบ สามสิบเอ็ดช่วงตุลาเนี่ยนะครับมันหลุดมาเป็นโบรอส UR บวกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะปกติเนี่ยเวลาเซิร์ฟ test เวลามันจะหลุดมาเนี่ยมันจะหลุดมาช่วงประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรประมาณนี้นะครับเป็นตัวละครที่โอเคมันก็หลุดออกมาให้เราเห็นก่อนนะครับแล้วมันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ถึงเกือบเกือบสองอาทิตย์เนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์เกือบเกือบสิบวันเนี่ยในการ test ระบบนะครับในการลองลอง skill นะอย่างกาโร่มาเนี่ยหลุดมาประมาณวันที่สิบแปดนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจนถึงวันที่หนึ่งอ่ะแม่งปรับ skill ไปถึงสามรอบเลยตั้งแต่สายโจมตีนะครับไล่โจมตีไม่ยั้งนะครับจนมาถึงเป็นสายยืนถึกสะท้อนแล้วก็ damage เบิ่มๆแบบไม่ได้ไล่ ulti รัวๆนะครับมันก็ปรับมาเป็นเวอร์ชันที่เสถียรที่สุดละกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันมาลุ้นกันอีกทีว่าโอเควันที่ยี่สิบเนี่ยมันอาจจะมีหลุดออกมาหรือเปล่าแต่ก่อนที่มันจะหลุดกันเนี่ยเรามาพูดคุยก่อนว่าตัวอะไรตัวต่อไปเนี่ยที่มันจะมีโอกาสที่จะเข้ามาบ้างนะครับในคลิปนี้ ก่อนจะเริ่มเข้าเนื้อหากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ meta การเข้ามาล่าสุดกันก่อนนะครับว่าโอเคตอนนี้เนี่ย meta มันเป็นยังไงบ้างนะครับ meta ล่าสุดครับในศึกดวลทวยเทพนะฮะที่เซิร์ฟเวอร์จีนย่อเล่นกันนะครับก็จะเป็น meta หกตัวนี้เลยนะครับประกอบด้วยตัว core ครับอย่างเกโรกุโร่นะครับกาโร่นะฮะแล้วก็จะมีตัวของกระบองเหล็กนะฮะมีตัวโซนิกนะครับแล้วก็มีตัวโบรอสกับตัวของเจนอสนะครับซึ่งหลักหกตัวเนี้ยนะครับถ้ามันไปอิงจากตัวการเข้าของตัวละครนะครับมันก็จะผนวก เหมาะ เป๋งกันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับตัวละครหกตัวหลักครับใน meta ล่าสุดเนี่ยไม่ได้เป็น meta ไหนเป็นด้าไกลนะครับเป็น meta ล่าสุดที่เข้ามาหกเดือนติดเลยนะครับตั้งแต่กาโร่นะฮะเป็นโซนิกนะฮะเป็นตัวของอ่ากระบองเหล็กนะครับมีตัวเกโรกุโร่ มีตัวเจนอสครับแล้วก็ตัวโบรอส UR นะครับโบรอส UR บวกล่าสุดนะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะฮะสังเกตดูนะเพื่อนๆ meta ล่าสุดเนี่ยในทวยเทพนะครับระดับ เก้าร้อย ล้านนะเขาก็จะใส่เป็น หก ตัวนี้เลยนะครับซึ่ง หก ตัวนี้มันเป็น หก ตัวล่าสุดนะครับเดือนล่าสุดย้อนหลังกันไปเลยนะครับหมายความว่าตัวละครมีสิทธิ์ที่จะหลุดสูงมากๆเนี่ยนะครับผนวกกับ meta ล่าสุดที่มีการแข่งขันกันนะครับแล้วก็มีภาพรวมการแข่งขันเนี่ยมันมันมันค่อนข้างที่จะเบี่ยงเบนไปที่กาโร่นะครับสังเกตดูนะฮะว่ากาโร่เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยวันตุลานะครับหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาเข้ามาเป็นตัวแรกนะครับของ meta UR ซึ่งกาโร่เข้ามาปุ๊บโซนิกเข้ามาต่อกระบองเหล็กเข้ามาต่อเกโรเกโรอ่าเจนอสแล้วก็โบรอสนะครับซึ่งกาโร่เนี่ยเป็นตัวละครสุดท้ายเนี่ยที่เข้ามานานที่สุดนะครับใน หก ตัวนี้นะฮะซึ่งมันเป็น meta ล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะครับสังเกตดูนะฮะว่ากาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ล้าหลังสุดในทีมนี้ละกันนะครับซึ่งโซนิกเนี่ยหน้าที่ของมันคือ buff speed นะฮะเป็นตัว buff speed ที่เป็นอันดับหนึ่งของทีมนะครับซึ่งเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะหลุด meta ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว speed เนี่ยกว่าจะเอาเข้ามาก็โอ้หลายเดือนเลยตั้งหก แปดเดือนเก้าเดือนนะกว่าจะเอาตัว speed เข้ามาหนึ่งตัวตั้งแต่ meta ซอมบี้แมน อ่าซอมบี้แมน UR ที่เป็นร่างคาวบอยแล้วนะครับตัวโซนิกเนี่ยก็เข้ามาแบบนานมากนะครับกว่าจะเข้ามานะครับตัวของเกโรเกโรนะครับเป็นตัว core นะครับอันนี้เอาออกไม่ได้นะโซนิกเกโรเกโรเอาออกไม่ได้นะครับเจนอสกับโบรอสล่าสุดก็เอาออกไม่ได้เพราะว่าโบรอสมันเพิ่งมาในเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนล่าสุดคือเดือนนี้นะวันที่หนึ่งเดือนนี้นะครับส่วนเจนอสครับเพิ่งเอาเข้ามาในเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนตุลานะครับอันนี้มันหลุดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับ meta นี้นะครับมันก็จะเป็น meta UR บวกไปยาวๆเพราะว่าสองตัวนี้เป็นสองตัว R ที่เป็นเป็นสองตัวที่เป็น UR บวกนะครับส่วนเกโรเกโรกับตัวของโซนิกเนี่ยเป็น UR แต่ว่าเป็น UR สาย core กับเป็น UR สาย speed นะครับที่เป็น buff speed ทีมหมายความว่าสองตัวเนี้ยเอาออกไม่ได้อยู่แล้วนะครับสองตัวที่มีโอกาสหลุดสูงที่สุดนะครับก็คือกาโร่ กับตัวของกระบองเหล็กนะครับซึ่งเราต้องย้อนไปดูในในไทม์ไลน์ที่ผ่านมานะครับก่อนที่กาโร่กับกระบองเหล็กเนี่ยตัวไหนเข้าก่อนนะครับสังเกตที่เพื่อนอ่าเพื่อนสังเกตด้านซ้ายเลยก็คือกาโร่เนี่ยเข้าก่อนที่ผมบอกไปหมายความว่ากาโร่เนี่ยมีโอกาสหลุด meta สูงมากๆถ้าเราดูลึกเข้าไปอีกนะครับในการต่อสู้ศึกดวลประเทศที่ผ่านมาเนี่ยกาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ยืน <coughs> ก่อนที่กระบองเหล็กมันจะเข้ามาเสริมนะครับเพราะว่าตัวของ passive กระบองเหล็กเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเพื่อนตายแล้วนะครับจะเข้ามาเสริมในทีมแล้วก็จะมาช่วยทำ damage ที่หลังนะครับหมายความว่ามันแทบจะหลุด meta ยากๆแบบยากที่สุดแล้วเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่โบรอสตายนะครับกระบองเหล็กก็จะเข้ามาเสริมต่อหรือว่าจากที่โอเคโบรอสเหลือตัวเดียวแล้วมันเหมือนจะตายแล้วเนี่ยกระบองเหล็กเข้ามาเสริม damage ต่อนะครับมันเป็นตัวละครสาย damage ที่ก็ค่อนข้างมีบทบาทมากๆสำหรับ meta ตอนนี้ถ้าตัวของคุณตายเนี่ยแต่คุณไม่มีกระบองเหล็ก turn turn นั้นเนี่ยคุณแพ้แน่นอนแต่ถ้าคุณมีกระบองเหล็กอย่างน้อยครับคุณจะมีโอกาสพลิกสถานการณ์ครับกลับมาชนะได้เนื่องจากว่ากระบองเหล็กเนี่ยก็จะมาตอนที่เพื่อนตายเกือบจะหมดแล้วแล้วก็ช่วยมาทำ damage ช่วงท้ายเกมนะครับมันเป็นตัวที่เอามา nerf กาโร่นั่นแหละแต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยที่ทำผ่านมาเนี่ยมันแทบจะ nerf กาโร่ยาก มากๆเนื่องจากว่ากาโร่เนี่ยที่ buff มาเนี่ยมันโหดแบบโหดชิบหายไววอดต่อให้กระบองเหล็กเกิดมาปุ๊บกาโร่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ตายแม่งก็ทุบกาโร่ไม่ตายกาโร่แม่งก็สวนตายต่อนะครับกระบองเหล็กแม่งก็กลายเป็นขนมกลายเป็นกลายเป็นอ่าขนมขนมขนมกรุบนะฮะทำไม่สามารถทำให้กาโร่เนี่ยล้มจาก meta ได้นะครับแล้วยาวมาเนี่ยจนถึง meta ล่าสุดนะครับโบรอสครับเป็นอีกหนึ่งตัวละคร UR บวกที่เข้ามาเพื่อจัดการกาโร่อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้งที่สุดตั้งแต่ที่ meta กาโร่ก็ได้ครองเซิร์ฟมาเนี่ยประมาณหกเดือนโบรอสเนี่ยเป็นตัวแรกเลยนะครับในเดือนนี้ที่มากำลาบกาโร่แบบชัดเจนที่สุดใน damage เดียวที่อัดสามครั้งนะครับทำกาโร่ยืนไม่ได้ครับกาโร่ปกติอยู่ถึง turn หกกลายเป็นว่าแม่งอยู่ถึงแค่ phase สอง phase สามตายหาไปแล้วนะเพราะว่าโดนโบรอสเนี่ยสุ่มเตะเข้าไปโดนหน้าเต็มๆก้านคอหักเต็มๆนะครับแล้วก็ damage ล่าสุดก็เจอคอกิโรโกโร nerf ไปอีกนะครับลำมวยจีนลำหมัดสนามทลายหินเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับหมายความว่ากาโร่เนี่ยถ้าวิเคราะห์องค์ประกอบรวมนะครับรวมถึงไทม์ไลน์ที่เข้ามาของตัวละครด้วยบวกกับ meta ล่าสุดหรือว่ารูปเกมล่าสุดที่ได้การแข่งขันไปในทวยเทพ กาโร่ครับมีโอกาสหลุดสูงมากๆเลยครับสำหรับ meta นี้นะครับแต่มันมีอะไรที่เราน่าคิดกว่านั้นนะครับเพื่อนๆรู้แล้วตอนนี้รู้พร้อมผมแล้วในตอนนี้ว่ากาโร่เนี่ยแม่งมีโอกาสหลุดสูงมากๆ UR บวกสองตัวไม่หลุดตัว buff speed ไม่หลุดตัว core ไม่หลุดกาโร่กับกระบองเหล็กมีโอกาสหลุดแต่กาโร่มีโอกาสหลุดมากกว่าเพราะว่าถ้าคุณไม่มีกาโร่เนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณไม่มีกระบองเหล็กเนี่ยคุณเป็นแน่นอนเพราะว่ากาโร่แม่งเหมือนตัวกระสอบทรายรับ damage แต่กระบองเหล็กแม่งคือตัวพลิกเกมพลิกสถานการณ์ตอนช่วงท้ายเกมนะครับดังไงกระบองเหล็กก็มีโอกาสที่มีภาษีที่จะตก meta น้อยกว่านะครับแต่ถ้าคุณมองมุมมองหนึ่งครับกาโร่หลุดไปเนี่ยอะไรมันไม่ครบครับเพื่อนๆ core มันไม่ครบไงครับเพราะว่า core ของเกเรกิโร่นะฮะต้องใช้สายต่อสู้หนึ่งตัวและต้องใช้สายพลังถึงสองตัวนะครับอีกคอหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือสายสายอุปกรณ์นะครับหรือว่า sonic นั่นเองหมายความว่าคุณไม่สามารถเอากระบองเหล็กหรือเอา sonic ออกได้นะครับถ้าคุณไม่ได้เล่นสาย speed คุณเล่นสายตั้งรับรับ damage อย่างน้อยคุณก็ต้องใส่สายอุปกรณ์หนึ่งตัวนั่นก็คือกระบองเหล็กแต่ถ้าคุณเล่นสาย speed คุณจะเอากระบองเหล็กออกก็ได้แต่คุณก็ต้องห้ามเอา sonic ออกนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมถึงกาโร่เนี่ยใน comp เนี้ยแม่งมีกาโร่ที่เป็นสายต่อสู้ตัวเดียวเว้ย ถ้าเอากาโร่ออกปุ๊บ core ไม่ครบเลย core เกเรโกโร่เลือดคุณไม่ทำงานหมายความว่าคุณต้องหาตัวสายต่อสู้มาแทนหนึ่งตัวนะครับถ้าคุณเอากาโร่ออกนะครับหมายความว่าต่อไปฮะเดือนต่อไปมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่ตัวละครสาย UR บวกตัวที่สามครับจะมาเป็นสายต่อสู้นะครับเพราะกาโร่ตกทุกวันนี้มันคือกระสอบทรายแล้วครับคือโบรอสเตะตายหา phase สอง phase สามที่ผมบอกไปคือแม่งตายหาไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลยคือมันเหมือนเอามาล่อตีนโบรอสเฉยๆเว้ยแต่ในในแง่ของ damage เนี่ยแม่งแทบจะรีดมาไม่ได้เลยเพราะเพราะเจนอสเนี่ยแม่งปาดที ห้าพัน ล้าน หกพัน ล้าน กาโร่แม่งออกไปต่อยหมู่เหมือนกันแม่งต่อยมาสองร้อยล้านสามร้อยล้านมึงจะสู้อะไรเจนอสที่ต่อยที่ปาดที่ ห้าพัน ล้านวะซึ่งถ้าพูดถึง damage แม่งก็แพ้เจนอสถ้าพูดถึงการยืนถึกแม่งก็แพ้โบรอสแม่งเหมือนตก meta ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับกาโร่นะครับหมายความว่าเดือนต่อไปผมน่าจะฟันธงได้เลยนะว่าตัวละครที่เข้ามานะครับต้องเป็นสายต่อสู้แน่นอนเพราะว่ากาโร่จะตก meta กาโร่ทุกวันนี้แม่งเล่นไม่ได้อยู่แล้วแถมแม่งเป็นตัวที่ล้าหลังสุดในทีมนี้ด้วยเพราะที่เหลือห้าตัวแม่งเข้ามาหลังกว่าตัวเองแม่งเข้ามาก่อนและอยู่นานสุดนะครับหมายความว่าถึงเวลาเขี่ยทิ้งได้แล้วนะถ้า จี เอ็ม จะเขี่ยทิ้งกระบองเหล็กก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ก็อาจจะโดนด่าหน่อยว่าเฮ้ยกระบองเหล็กแม่งเข้ามาหลังกาโร่สองเดือนแม่งตก meta ก่อนกาโร่ได้ไงวะซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆครับรวมถึงหน้าที่ของกระบองเหล็กอย่างที่บอกไปว่าหน้าที่ของมันเนี่ยมันจะเป็นตัวพลิกเกมท้ายเกมนะครับถ้าคุณตายหมดแล้วกระบองเหล็กแม่งออกมาฟาดทีพันล้าน สองพันล้านถ้าแม่งปั้นโหดจริงก็มีโอกาสที่จะพลิกเกมกลับมาได้และต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะถ้าในกรณีที่กาโร่ตก meta นะครับตัวอะไรจะเข้ามาแทนนะครับและตัวที่จะเข้ามาแทนต้องเป็นสายต่อสู้เท่านั้นเพราะว่าใน comp นี้ไม่มีใครที่มีสายต่อสู้เลยถ้าสายต่อสู้ขาดไปเนี่ยคอเกโรเกโรไม่มีทางครบได้แน่นอนหมายความว่ามึงจะเล่นคอเกโรเกโรไปทำไม นั่นแหละครับผมคือเหตุผลนะมาครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าตัวละครสายต่อสู้นะที่จะเข้ามาแทนกาโร่ครับมีโอกาสเป็นตัวอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆมาเปิดเลยนะครับจังหวะนี้ปับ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 นี่นะครับผมก็ได้เรียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอปิดหน้าเกมก่อนนี่คือตัวละครสายต่อสู้นะครับที่มีโอกาส ปรับมาเป็น UR บวกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแยกเป็นสอง priority นะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นสายต่อสู้ที่ยังไม่เคยเป็น UR เลยนะครับส่วนด้านขวามือคือสายต่อสู้ที่เคยเป็น UR มาแล้วนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะว่าตัวละครสายต่อสู้เนี่ยนะครับที่มีโอกาสเป็น UR บวกเนี่ย จะบอกว่าเฮ้ยไอที่ผ่านมาเนี่ยเจนอสกับโบรอสที่เป็น UR บวกเนี่ยแม่งมาเป็น UR หมดทั้งนั้นหมายความว่าเราต้องมาดูตรง UR ด้วยเราจะดูแต่สาย เอส เอส อาร์ บวกไม่ได้เพราะว่าถ้าดูแต่ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเกมแม่งสองตัวเปิดมาเนี่ยไอสองตัวเนี้ยโบรอสก็เคยเป็น UR มาแล้วเจนอสเนี่ยก็เคยเป็น UR มาแล้วแม่งก็เอามาอัพเป็น UR บวกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าซ้ายขวาเนี่ยตัวไหนที่มีโอกาสเป็น UR บวกตัวต่อไปนะครับ เอามาครับเดี๋ยวไล่จากด้านซ้ายมือก่อนนะครับตัวละครที่ยังไม่เคยเป็น UR มาก่อนครับก็จะมี Tank Top Master ครับมี Silver Fang ครับมี Watch Dog Man นะฮะมี Police Prisoner แล้วก็มี Super Dark Child นะครับเรียงจากความที่โอเคมันก็ผนวกกับซีซั่นสามครับที่มีโอกาสมาล่าสุดครับตัว Tank Top Master เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาในซีซั่นสามนะครับล่าสุดเพราะว่าก็ยังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลครับส่วน Silver Fang นี่มีมีออกมาแล้วนะครับตัว Watch Dog Man ครับเราก็ยังไม่ได้เห็นครับ Police Prisoner เราเห็นแล้วนะครับจะเป็น Police Prisoner ร่างใหม่ครับก็คือใส่เสื้อสีชมพูนะเป็นเสื้อ อ่าเป็นเสื้อถักนะครับจากแฟนคลับหรือว่าจากรุ่นน้องในในคุกนะฮะก็ถักเสื้อมาให้ Puri Prisoner นะครับแล้วก็ซูเปอร์ดักชายครับในซีซั่นสามเนี่ยเราก็เห็นมาที่เรียบร้อยนะครับถ้า Back to Basic ครับจากที่ให้อ่าตัวของชูเอชานะครับที่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะนำตัวละครลิขสิทธิ์นะครับกลับมาในซีซั่น UR บวกนะครับทุกตัวจะอิงจากลิขสิทธิ์หมดหมายความว่าลิขสิทธิ์อนิเมะตอนนี้เนี่ยได้การทำการปลดล็อกไปหลายขั้นตอนแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าตัวละครไหนที่มันมีโอกาสที่จะมาเป็นได้บ้างเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Silver Fang นะครับหรือว่าตัว Watch Dog Man หรือว่าตัวของ Puri Prisoner กับ Super Dark Child นะครับแต่ว่าถ้าโอกาสที่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Silver Fang Puri Prisoner กับ Super Dark Child ครับที่มีโอกาสเข้ามาล่าสุดเพราะว่าซีซั่นสามเนี่ยทั้งสามคนนี้มีออกมาแล้วนะครับรวมถึงอ่า skin ใหม่ด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้ามาแทนกาโร่ที่สุดนะครับถ้าเรามองในใน part ของตัว เอส อาร์ บวกนะฮะส่วน Watch Dog Man ผมคิดว่า เป็นตัวละครที่คนเรียกร้องเยอะมากนะครับเยอะมหามากเลยนะครับว่าโอเคอยากเอามาทำเป็น UR แต่ จี เอ็ม มึงก็ไม่เอามาสักทีนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอามาไหมนะครับแต่ว่าถ้าเทียบตัวละครเนี่ยตัวละครที่จะมาแทนกาโร่ครับกาโร่หน้าที่ตอนนี้มันคือยืนนะครับหน้าที่มันคือยืนนะครับไม่ใช่เป็นตัวทำ damage นะฮะมันอาจจะต้องหาตัวทำ damage มานะครับเพราะว่าทั้งสามตัวนี้ก็เป็นตัวตัวยืนอันนี้ตัวยืนอันนี้ตัวยืนนะครับส่วนตัวซิลเวอร์แฟงเนี่ยเป็นตัว damage นะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าโอเคถ้ามีมีโอกาสที่จะเข้าเนี่ยเป็นก็อาจจะเป็น เอส อาร์ บวกแล้วก็เอามาทำ UR บวกเลยก็ได้แบบไม่มีร่าง UR นะครับแต่ว่าในด้านขวามือครับถ้าเรามามอง ด้านนี้นะครับมันจะต่างกันเล็กน้อยนะตัวของปูบอมครับมีการออกมาแล้วในซีซั่นสามนะครับเกลวินซุยริวโกเกสึราชาเทลึกแล้วก็อาชูราคาบุโตะนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวละครที่เอาตัดตัวละครที่มันมีโอกาสที่จะเอามา น้อยที่สุดนะครับออกก่อนซึ่งตัวละครที่มีน้อยที่สุดเนี่ยอาชูราคาบุโตะครับ น้อยที่สุดแน่นอนนะครับไม่มีแทบจะโอกาสน้อยมากในการที่จะ revamp ตัวอาชูราคาบุโตะนะครับกลับมาใน ร่าง UR บวกในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอาชูราคาบุโตะเนี่ยเพิ่งมาไม่นานนี้เองก่อนกาโร่นะครับแทบจะน้อยมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวของราชาซีฟู้ดครับออกเหมือนกันนะครับตัวของโกเอสึออกเหมือนกันนะครับตัวของเกลวินครับออกเหมือนกันนะครับผมคิดว่าตัวของอ่าตัวของโกเกสึเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวของเกลวินแล้วก็ตัวของชาราบุโตะกับราชาซีฟู้ดเนี่ยราชาซีฟู้ดครับเป็นตัวละคร damage จ๋าๆเลยนะครับที่เป็น skill หมู่นะครับก็แทบจะไม่มีเลยไม่แทบจะมาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นตัวละครสายต่อสู้ที่เพิ่งเพิ่งเข้ามาในร่าง UR นะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าไม่รวมกาโร่นะครับตัวละครสายต่อสู้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยซุยริวปู่บอมเกลวินโกเอสึราชาเทลึกแล้วก็อาชูระคาบุโตะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรียงมาเลยซุยริวเข้าก่อนปู่บอมเข้าตามเกลวินโกเอสึราชาเทลึกอาชูระคาบุโตะแล้วก็กาโร่นะครับกาโร่อาชูระคาบุโตะกับราชาซีฟู้ดเนี่ยแทบจะแทบจะมีโอกาสมาน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวของเกลวินครับก็มีโอกาสมาน้อยมากๆเหมือนกันเพราะว่าเกลวินเนี่ยเป็นสาย buff ความเร็วนะครับรวมถึงตัวตัวละครเกลวินเนี่ยมันไม่ใช่สาย damage จ๋ามึงจะเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับเอามาก็ทับกับโซนิกนะซึ่งมันมีโซนิกจองสล็อตนั้นอยู่แล้วสล็อตความเร็วไว้อยู่แล้วนะครับโกเคสึถ้าถามว่ามีโอกาสมาไหมผมคิดว่าอ่ะขอลบโกเคสึก่อนโกเคสึเนี่ยอาจจะเอากลับมา ในร่าง UR บวกเป็นได้นะครับเพราะว่าตัวโกเอสึเนี่ยเป็นสายยืนยืน buff ยืนถึกยืนอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าใน meta ตอนนี้คือมึงเจอเจนอสล้างล้างโลกอะทุกคนคือมันเจอเจนอสล้างโลกมันไม่สามารถยืนต้านทาน damage เจนอสได้ปาดทีหมื่นล้านปาดทีห้าพันล้านเจอโบลอสไล่เตะทีโอ้โหเป็นพันล้านพันล้านพันล้านคือมึงยืนแทบไม่ได้เลยอะใน meta ตอนนี้นะครับก็อาจจะเอากลับมาเพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยถึกมากขึ้นนะครับถ้ากลับไปที่ซุยริวนะครับซุยริวก็เป็นตัวละครสาย damage อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นขวัญใจมหาชนนะถ้าซุยริวกลับมาในร่าง UR บวกนะครับแล้วก็ทำ skin ให้มันสวยๆดีๆเนี่ยก็อาจจะเรียกกระแสกลับมาได้นะครับรวมถึงตัวละครสาย damage ที่จะมาเสิร์ฟนะครับให้ทีมเราเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ทำ damage เข้าไปอีกครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องพึ่งแต่เจนอสกับโบรอสนะครับบางทีนะฮะถ้าในศึกดวลเทพเนี่ยเจนอสตายไปก่อนทีมนั้นเนี่ยขาด damage หมู่เลยนะครับก็ต้องรอโบรอสเคาะทีเดียวนะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ คุณจะชนะนะครับถ้าเจนอสคุณตายก่อนนะครับตัวปู่บอมครับก็อาจจะกลับมาได้ครับเพราะว่าก็มีซีซั่นสามล่าสุดที่ออกมาพร้อมกันกับซิลเวอร์แฟงแล้วเขาก็เป็นตัวละครสาย damage ตีหมู่นะครับซึ่งเป็นสาย damage ที่มีเรื่องของการ ทำ damage ภายในนะครับคล้ายๆกับตัวซีริวนะก็จะมีกระดูกเหลืองนะครับมันอาจจะมาทำให้เกโรเกโรเนี่ยคอเนี่ยมันมันโดนแรงขึ้นไปอีกหรืออะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสเข้าไปได้อีกนะครับซึ่งตัวละครสายต่อสู้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคือเกลวินอาชูราคาบุโตะกับราชาซีฟู้ดนะครับแล้วก็แทงทอมมาสเตอร์กับวอชด็อกแมนเนี่ยน่าจะยากนะครับส่วนตัวซิลเวอร์แฟงพูริพิซเนอร์กับซูเปอร์ดักชายนะก็มีโอกาสกลับมานะครับเพราะว่าตัวของอ่าซูเปอร์ดักชายก็เป็นสาย UR เอ้ยก็เป็นไอ้ร่าง เอส อาร์ บวกก็เป็นสายยืนถึกนะครับถ้ามาเป็น UR บวกก็อาจจะยืนถึกก็ได้นะตัวโกเอสึก็อาจจะยืนถึกก็ได้นะครับตัวปู่บอมตัวซุยริวอาจเป็นตัว damage ถ้าจะไปทาง damage เลยก็สองตัวนี้นะครับเป็นอ่าไปสามตัวนี้แล้วกันเป็นซิลเวอร์แฟงซุยริวบอมนะครับส่วนบูริพิซเนอร์ก็กึ่งกึ่งถึกกึ่ง debuff เพราะว่าในรอบที่แล้ว เอส อาร์ บวกเนี่ยมันจะจุบคนแล้วมันก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเป็นพวกเรานะครับส่วน Watch Dog Man เนี่ยจริงๆผมก็ถ้าเอากากบาทออก Watch Dog Man ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โอเคก็อาจจะกลับมาได้แล้วก็กลับมาเซอร์ไพรส์ใน UR บวกเพราะว่าคนก็รอมานานมากสำหรับตัว Watch Dog Man นะครับมันเป็นหมาฟ้าบ้านแบนก็อาจจะกลับไปได้นะครับโอเคฮะอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนจะมานะครับในเดือนหน้านะครับหรือว่าแหวกไปเลยกระบองเหล็กตก meta อ่าแล้วก็เอาสายสายนั้นสายนี้เข้ามาแบบแบบงงๆเลยเพราะว่าโอเคถ้าเอากระบองเหล็กตก meta โซนิกก็มีคออยู่แล้วก็มีสายอุปกรณ์อยู่แล้วจะเอาตัวอะไรมาใส่ก็ได้เช่นสายพลังก็ได้สายต่อสู้ก็ได้หรือว่าสายเทคนิคเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นอีกอีกภาพหนึ่งนะแต่ตัวตัวผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดไม่น่าจะหลุดประมาณนี้เลยเพราะว่าตรงยิงสายต่อสู้มัน กาโร่มันตก meta ไปแล้วอะทุกวันนี้มันเป็นแค่กระสอบทรายยืนได้ครับมันเป็นแค่กระสอบทรายรับตีนโบรอสอย่างเดียวนะมันทำอะไรไม่ได้แหละนะครับสำหรับกาโร่ใน meta นี้นะครับอ่าโอเคครับสำหรับเพื่อนๆครับมีความเห็นคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับว่าตัวอะไรจะเข้านะครับแล้วก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าโอเคตัวละคร UR บวกตัวที่สามครับจะเป็นตัวอะไรแล้วก็มาก้าวไปด้วยกันนะครับผมเดือดไปด้วยกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ